สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับก็ผมเต้ยโศกเซียนหน้าใหม่หน้าใสยังไงฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับนะแล้วก็มาสรุปบินของเมื่อวานกันก่อนนะครับนะเต็งๆที่ผมให้ไปนะครับนะ รอสักครู่นะครับอ่านี่ครับผมก็เมื่อวานนะฮะให้ต่ออ่า Sporting Gijón ไปนะครับนะด้วยราคาครึ่งควบลูกนะครับก็ปรากฏว่าโดนแดกนะครับเพราะว่าเว็บไอเว็บสยามสปอร์ตเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะรอสักครู่นะครับนะเมื่อวาน ผมก็แม่งๆแล้วผมดูในบ้านผลบอลอ่ะมันเขียนว่าอันดับห้าเอ้ยใช่ว่าอันดับน่าจะอันดับห้านะครับ แต่ผมได้ไม่เชื่อสยามสปอร์ตเพราะว่าบางทีบ้านผลบอลอ่ะมันเบี้ยวได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คให้แป๊บหนึ่งนะอ่ะอันดับห้านะครับบ้านบ้านผลบอลเขียนอันดับห้าแต่ในไอสยามสปอร์ตเนี่ย ผมกดให้ดูรอสักครู่นะครับ อ้าวไปไหนแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ อ้าวไปไหนแล้ววะเมื่อวาน เมื่อวานถ้าจำกันได้ผมผมเปิดอยู่อ่ะมันจะเขียนว่าอันดับสิบสามนะครับผมจำได้แม่นเลยนะเมื่อวานก็ถ้า ถ้าเมื่อวานเนี่ยสยามสปอร์ตมันเขียนอันดับห้าเนี่ยผมก็จะให้ลองแล้วนะเพราะว่าราคาแบบนี้นะครับนะก็ปรากฏว่า โดนแดกกันไปก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้มา เริ่มต้นกันใหม่นะครับ วันนี้ฟุตบอลเตะค่อนข้างที่จะน้อยนะครับนะก็ ผมจะไล่ให้ก็เป็นลาลิก้าสเปนคู่หนึ่งวันนี้จริงๆจะมีอังกฤษเตะคู่หนึ่งนะครับแต่เขาเลื่อนนะเป็นอ่าแอสตันวิลล่าเจอกับนิวคาสเซิลนะครับน่าจะเป็นโดนโควิดนะครับเท่าที่ผมเช็คมานะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะฟุตบอลวันนี้ค่อนข้างจะน้อยเลยนะครับ โอเคฮะเราก็มากันที่ ทีเด็ดเต็งๆวันนี้เลยดีกว่านะครับ แต่เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับอ่าเป็น <coughs> อังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะครับบัตลี่เปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธนะฮะราคาเปิดอยู่ที่ปอถึงครึ่งควบลูกนะครับศูนย์ถึง ศูนย์จุดห้า นะครับราคาน้ำของบัตลี่เจ้าบ้านเนี่ยอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับราคาทีมเยือนบอสมัตเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า ราคาสกอร์สูงเปิดไว้ที่สองลูกครึ่งนะครับหรือว่า สองจุดห้าศูนย์ นะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็มาเช็คฟอร์มของคู่นี้กันสักเล็กน้อยนะครับนะ ก่อนที่จะ ไปวางบินนะครับเราก็ต้องมา เช็คความเรียบร้อยกันสักเล็กน้อยนะครับ นี่นะฮะรอสักครู่นะครับ สถิติการพบกันนะฮะเจอกันครั้งล่าสุดเนี่ยปี สองพันสิบสี่ ต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยผมยังให้แม่อาบน้ำให้นะครับก็ ไม่มีผลอะไรต่อเกมนี้แน่นอนนะครับนะเพราะว่าระยะเวลาห่างกันต้องหกปีนะครับด้วยระบบแล้วก็โค้ชอาจจะมีการ ไม่ใช่ว่าอาจจะมีมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ นี่นะฮะก็ดูตามหน้าจอของท่านเลยนะเจอกันล่าสุดก็บอสมัตเฉือนบัตลี่ไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับนะ ส่วนผลงานอ่า สิบนัดล่าสุดของบัตลี่เนี่ยแต่ผมขอ อนุญาตรายงานแค่สามนัดนะครับนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยืดเยื้อนะครับ ก็เป็นวันที่สองเดือนสิบสองเนี่ยสองพันยี่สิบเนี่ยอ่าไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะ บัตลี่นะครับเฉือนเบอร์มิงแฮมไปได้ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ เนี่ย บัตลี่นะฮะแพ้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ สองหนึ่ง นะครับนะแล้วก็วันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ เนี่ยบัตลี่นะฮะเปิดบ้านแพ้กับแบมฟอร์ดไป หนึ่งศูนย์ นะครับนะก็ประมาณนี้ ก็ถ้าจะให้พูดกันโดยรวมก็คือ บัตลี่เนี่ยเป็นทีมที่อันดับตอนนี้ <coughs> อยู่อันดับ สิบสี่ นะครับ แล้ววันนี้มาเจอบอสมัตอันดับสองเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหงื่อแตกนะครับแล้วก็สถิติการพบกันเนี่ย บอสมัตเฉือนเอาชนะได้มากกว่านะครับต้องบอกแบบนี้นะแล้วก็สามนัด ล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยของบัตลี่เนี่ย ยังไม่ได้แบบว่าเรียกกำลังใจของทีมมาได้นะครับวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยนะครับส่วน สิบ นัด ล่าสุดของบอสบอสมัตเนี่ย ก็ นัดล่าสุดเลยวันที่สองเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเนี่ยบอสมัตก็เปิดบ้านแพ้กับ เบตันไปสามประตูต่อสองนะครับแล้วก็ วันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเนี่ยไปเยือนอ่า ล็อกเจอร์แฮมนะครับนะก็เสมอไป สองสอง นะครับนะแล้วก็วันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเนี่ยบอร์ดมัดเปิดบ้าน ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ สองศูนย์ นะครับนะก็ประมาณนี้ ก็ต้องบอกว่าแต่ <coughs> เจ็ดนัดที่เหลือเนี่ยบอร์ดมัด ทรงค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับดีกว่าบัตลี่พอสมควรนะ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้ นะครับเห็นไหม เข้าเอ้ยไม่ใช่สิบัตลี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง ผมต้องเปิดในนี้ บางทีบ้านผลบอลแม่งอื้อโอ้โหนี่อื้ออื้อกว่าบ้านผลบอลอีกนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะรอสักครู่นะ <coughs> มาเช็คในเว็บก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ รอสักครู่รอสักครู่ อ่าโอเค ถูกหรือถูกทีมหรือเปล่า แต่ผมก็อ่าถูกถูกโอเคโอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ พอๆกันผมว่าพอๆกันเอ่อบอสมัตทรงดีกันหน่อยเดียวนะครับแต่ด้วยที่อันดับ ที่บอสมัตอยู่อันดับสองนะครับบัตลี่อยู่อันดับสิบสี่เนี่ย เดี๋ยวผมดูอ่า อันดับตารางคะแนนแป๊บหนึ่งนะฮะ บอสมัตมียี่สิบเจ็ดแต้มนะครับบัตลี่มีสิบเก้านะครับ ได้สิบ ได้ ได้สิบเจ็ดเสียสิบเจ็ดโอ้ เสียประตูค่อนข้างเยอะนะครับนะสำหรับบัตลี่นะเพราะว่าได้สิบเจ็ดเสียสิบเจ็ดประตูเลยนะครับส่วนบอร์ดมัตนี่ได้ยี่สิบห้าเสียสิบหกนะครับ ยังไงทรงของบอร์ดมัตดูดีกว่านะครับในวันนี้แล้วก็ด้วยราคาที่เปิดมานะครับแบบนี้นะ เนี่ยฮะน้ำ ศูนย์จุดแปดเก้า แบบนี้ดำๆส่วนบาร์ลี่เจ้าบ้านในน้ำล้นไปแล้วนะน้ำแดงนะครับน้ำแดงไปแล้วนะกุมารรอกินแทนแล้วนะครับนะวันนี้ก็ไม่น่าจะเหมาะที่จะ วางเจ้าบ้านนะครับ แต่เซียนหลายๆท่านเนี่ยจะ คาดว่าจบ หนึ่งหนึ่ง นะครับจบผลเสมอนะครับ วันนี้เต้โศกขอสวนไปเลยนะครับมีเนี่ยมีเซียนท่านนี้ท่านเดียวนะครับที่ คาดว่า บอสมัตนี่น่าจะเฉือนได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็ค แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ ขอเช็คอะไรอีกสักเล็กน้อยนะครับแหมเมื่อกี้ก็ลืมนะครับเปิดเปิดปิดปิดอยู่นั่นอ่ะ <coughs> โอเคเปอร์เซ็นต์ over under นะครับ วันนี้โอกาสออกต่ำค่อนข้างที่จะสูงสำหรับคู่นี้นะครับ โอเคโอเค ได้ส่งตัดสินใจแล้วนะวันนี้นะฮะ เลือกวางไว้ที่บอสมัดเลยนะน้ำแต่น้ำจะแห้งหน่อยนะแต่โอกาสกินเนี่ยมันมากกว่านะครับเรา เน้นไม่ต้องเน้นอ่า จำนวนผลลัพธ์ที่ได้มากนะเราเน้นที่มันชัวร์ๆดีกว่านะครับ เมื่อวานก็โดนกินไปนะฮะยอดตอนนี้เครดิตเหลือ สองพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ ก็วันนี้ใส่ไปเลยสามร้อยนะฮะต่อบอร์ดมัดไปสามร้อยบาทนะครับ <coughs> แล้วก็ใส่สกอร์ต่ำเต็มเกมไปด้วยแล้วกันหยอดหยอดไว้หยอดหยอดไปสักสองร้อยนะครับหยอดหยอดไปสักสักสองร้อยนะ ไม่น่าไม่น่าจะถึงสองเม็ดนะวันนี้เต้โศกคิดว่านะครับอาจถ้าให้ถ้าให้อย่างมากเลยนะครับยิงกันเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับอ่าลุ้นอย่าให้มีเม็ดสามแค่นั้นพอนะครับนะประมาณนั้นนะครับ โอเคฮะ วันนี้ก็สรุปทีเด็ดนะฮะก็เต้โศกให้เป็นต่อบอสมัตเจอบาสลี่นะฮะ ด้วยราคาปอครึ่งควบลูกแล้วก็สกอร์ต่ำนะครับสอง สองลูกครึ่งนะครับนะคู่เดียวกันเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดสกอร์สูงนะครับก็ไปติดตามใน YouTube นะเดี๋ยวเต้โศกจะโพสต์ไว้ในช่องพูดคุยใน YouTube ในช่องนี้นะฮะทีเด็ดบอลเต้โศก V.2 เนี่ยนะแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่า Subscribe ช่องนี้ก็ ช่วยๆกันนิดนึงนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ยอดไม่ขึ้นเลยนะยอดไม่เด้งเลยคนดูน้อยมากนะครับยังเป็นเต้โศกคนเดิมนะ <laughs> ยังเป็นเต้โศกคนเดิมเพราะว่าบางทีพี่ๆน้องๆอาจจะสับสนและมึนงงนะครับนะเพราะว่า ช่องหลักเนี่ยตอนนี้มันยังลงคลิปไม่ได้นะครับก็ใครที่เป็น เอฟ ซี ก็มาติดตามช่องนี้แทนละกันโอเคนะครับ แล้วก็ก่อนไปนะฮะก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับว่าใครที่สนใจทีเด็ด วี ไอ พี แบบนี้นะเดี๋ยวเต้โศกเปิดให้ดูนะครับรอสักครู่นะ นี่เลยฮะนี่เลยฮะเมื่อวานนะครับในกลุ่ม ไลน์ วี พี นะครับทีเด็ด วี พี นี่ก็ให้เป็นโรม่านะครับเจอกับยังบอยทั้งสองบินเลยนะครับต่อโรม่าแล้วก็สกอร์สูงคู่โรม่าก็กินเต็มทั้งสองบินไปนะครับนะแบบนี้เลยนะใครที่สนใจนะครับก็แอดไลน์มาที่มุมขวาล่างของหน้าจอได้อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะเต้โศกเปลี่ยนไลน์แล้วนะครับนะเป็นใช้เป็นไลน์แอดแทนอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยนะครับ แล้วในกลุ่มไลน์ วี พี มี อะไรดีอีกนะครับก็ต้องบอกว่ามีการนำเล่นบอลสดแบบนี้นะครับนะนี่แบบนี้เลยนะครับ ฟุตบอลจีนบอลญี่ปุ่น ฟุตบอลทุกอย่างนะครับที่เตะช่วงบ่ายช่วงเย็นนะครับใครที่สนใจอยากจะลงทุนบอลแบบนั้นหรือแบบนี้ยังไงก็ให้แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ วิธีการเข้ากลุ่ม ไลน์ วี พี ง่ายเพียงนิดเดียวนะครับนะ โอเคครับ ส่วนใครที่กำลังมองหาเว็บลงทุนที่ปลอดภัยมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเต้ยโศกก็แนะนำ วี อาร์ แปดเก้าแปด เนี่ยนะหน้าสีฟ้ากลมๆที่ท่านเห็นอยู่ทุกวันนะครับนะใครที่สนใจ เล่นเว็บเดียวกับเต้โศกนะครับก็เดี๋ยวเต้โศกจะทิ้งรายละเอียดไว้ในคอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับหรือไม่ก็ แอดไลน์มาสอบถามได้เหมือนกันนะครับนะโอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วฮะเดี๋ยวจะไปโพสต์สกอร์สูงต่อนะครับใครที่สนใจสกอร์สูงก็ไปติดตามกันได้นะฮะโอเคครับ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะไวนิดนึงนะทะเลาะกับไมค์ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับมาตั้งแต่เช้านะได้อัดเอ่อได้อัดคลิปบ่ายโมงนะครับงงเหมือนกันนะวันนี้โอเคครับผม ก็ ใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้เต้โศกก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คลิปนี้ให้เยอะๆด้วยเด้อโอเคครับ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม